Now you're going to die.
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราก็อยู่กับในรายการโรแซดนะคะ ก็วันนี้เรามาสัมภาษณ์นักแคสเกมชายอีกคนที่สี่แล้วนะ เอ้ย เออ คนที่สี่แล้ว นะฮะ ก็เราจะมาดูกันว่าเขาชื่ออะไรนะฮะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีด้วยนะครับ
เสียงหล่อเลย
ประเด็นนะเอาผมผู้ชายเนี่ยผมเพิ่งรู้
อ่ะไอ้กับ <laughs> คุณเป็นผู้ชายไม่ใช่ไง
เอ้า เอ้าผมเพิ่งรู้เนี่ยผมผู้ชายผมได้ข่าวผมสาวดุน
อ่าสาวดุลก็สาวดุลลูก
สาวดุนนะฮะเพราะว่า พอคอสเพย์คอสหญิงบ่อย
อ๋อ น่าอยากให้อยากเห็น
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วใจเย็นเดิน
อ่า
อ่าอ่า
อ่า
เออ
รายการ
อ๋อรายการชื่อว่ารายการคุณพีทีวีครับผมงำงำงำ
โอเคค่ะ ก็คำถามแรกนะคะ ใครคือไอดอลของคุณคะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับพี่เอกครับ
แล้วผู้หญิงไม่มีเหรอคะ
โอ้พี่ขวัญเคซี่ครับโอ้อยากกอดมากใช่ละ
โอ้ อยากก่อนนะพี่ชอบเกมแนวไหนมากที่สุด
Survival
ไม่มีฮอลล์
โอ้อย่าพูดเลยกรี๊ด
<laughs> อ่ะคำถามต่อไปนะคะ แล้วพี่รู้พี่รู้สึกยังไงกับคนซับที่ให้พี่ตั้งเจ็ดร้อยหรือว่าอะไรนะ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยอ่ะ
เออก็ยัง what the fuck กันอยู่
ถือว่าแค่
คือแรกๆก็แบบเออคือแบบแรกๆก็ทำคลิปออกมาเล่นๆเฮ้ยอวดเพื่อนเฮ้ยกูมีช่องบน YouTube หลังๆนี่คือไม่รู้ทำไมตัวเองทำจริงจังเหลือเกิน
<laughs> เห็นลงมาหลายคลิปเลย นะ แล้วคำถามต่อไปเนี่ย แล้วชื่อรายการของพี่เนี่ย มันเป็นมายังไงขอคำอธิบายหน่อยได้ไหมเนี่ย
เออว่ะเป็นมาไงวะ
เอา
<laughs> มันมาได้ไงวะ
ยังไงเนี่ย
คือแรกๆคืออยากทำช่องอยู่แล้วแบบ คือคิดชื่อช่องไม่ออกแล้วแบบเพื่อนที่โรงเรียนตอนนั้นปแล้วปหกพี่แกก็แบบพี่แกก็เขียนเขียนชื่อช่องไว้ตรงเลยเนี่ย
อืม
อะไรวะสมุดหลังสมุดอะ
อ
ไอ้ปืกอะพี่แกเขียนแม่งเต็มเลย
ม อืม
จนโดนอาจารย์ด่า
อืม
คุณอะไรวะคุณพี ซีเอช
ไม่รู้จัก
มั้งตอนคุณพีซีเอชตอนนั้นติดคุณกายกันอยู่มั้งในห้องกำลังติดคุณกายกันอยู่ แล้วแบบ เออคุณกาย Channel เอ้ยเราเปลี่ยนมาเป็นทีวีเลยจบ ง่ายดี
อืม แล้วคลิปไหนเป็นคลิป sub เยอะที่สุด ในอ่า
ซับ ซับหรือวิว
เออวิววิว
อ๋อก็น่าจะเป็นคลิปอะไรวะพิกเซลมอนพาร์ทศูนย์สอน
อ๋อ
เตกเทพ ครับผม
อืมค่ะแล้วแล้วเป้าหมายในชีวิตนอกจาก cast เกมคืออะไรเหรอคะ
อ๋อต่อมหาวิทยาลัยครับผม
ก็คือแบบเนี่ยอืมไม่ใช่ cast เกมอ่ะแต่คือเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยเป้าหมายในชีวิตอ่ะ
ก็น่าจะเอ่อพวกเรียนนะฮะน่าจะเรียนให้จบ
อ๋อเรียนให้จบแล้วนอกจากการเรียนแล้วอะค่ะ
ก่อน ก็ คอสเพย์อะไรพวกนั้นติดอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อคอสเพลย์ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ฮะสาวดุน
<laughs> แล้วเคยโดนคนมาเกรียนไหมแบบพวกสกายอะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
โอ้โหครับโหโดนบ่อยมาก
อ๋อ
แรกๆก็แบบอู้ช่องกากเอออันนี้อันนี้พอรับได้แรกๆหลังๆพี่ยืมตังค์หน่อย <laughs> โอ้โหบล็อกเลย
เออเออเออไม่ใช่ขอโทษค่ะ
โอ้ เออเออ ผมนี่ผมนี่ค้างเลยเมื่อกี้
แล้ว เวลาเราอัดคลิปเนี่ยเคยมีใครมาด่าไหม
โอ้โหจำได้ว่าจะมันเป็นช่วงที่ผมกำลังแบบเป็นพวกรีวิวจะทำทำโปรเจกต์รีวิว mod แล้วผมผมจะ
อืม
stream ทุกครั้งใน Garena แล้วมีจะมีคนเข้ามาปุ๊บมีบอกขอขึ้นไมค์หน่อยจะอธิบายเรื่อง mod เออแบบเฮ้ยเผื่อเป็นคนรู้ก็เลยปุ๊บให้ขึ้นมาแล้วพี่แกก็ด่ายับในช่อง
อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็โดนแบน ไอ พี ไปเรียบร้อยแล้วเขาจะมีเราเตอร์มาเขา
โอเคค่ะแล้วพี่เอาหาเราไปนะคะพี่ชอบเล่นเกมแท้หรือเกมเถื่อนคะ
โอ้คนนะผมแล้ว แพ้ครับผมเพราะโหลดเกมเถื่อนไม่เป็น
อ้าวกำ โอเคค่ะก็ แล้วเคยคุยกับนัก cast เกมดังๆไหม ช่วยประกันเลย
เกมแท้
เรา อ่ะ
เกมเถื่อนพอ
เราคุยกับนัก cast เกม ที่รู้จักมีใครบ้างคะ
โอ้คนแรกแน่นอนครับชื่ออะไรวะแป๊บนึงลืม เอ่อเกมเมอร์โกทีวีครับผม
อ๋อค่ะ แล้วแบบ เคยไปงานคอสเพลย์แล้วแบบไปเจอเพื่อนๆแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็แบบเออเพื่อนก็แต่งเออแต่งดีกว่าเรานะไม่รู้ทำไมเหมือนกันพี่แกแต่งดีกว่า
อืม
เราแบบเศร้านิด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 จริง
อืม เนี่ย โอเคค่ะก็คลิปนี้ ก็เยอะอยู่นะแต่ก็ไม่รู้จะถามอะไรก็ถามแค่นี้เพราะว่ามีคนมาเรียกร้องอยากลองสัมภาษณ์พี่ดูนะก็ขอบคุณที่ให้รถมาสัมภาษณ์นะคะก็ขอบคุณค่ะ
ๆเยอะ ครับเอาครับผม
บ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่
ยำ ตายตีม
See you again ไม่ใช่อะไร
กินปลาไม่ใช่โทษ
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย